สวัสดีครับ ลุงต่อพากิน food travel วันนี้ หลังจากที่ ผมไม่ได้ทำคลิปมานาน ก็ อยู่ว่างๆ พอดีไปเจอ พระองค์หนึ่งนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด วัดช้างให้ พระผง มงคลรุ่นรวยทรัพย์ ประวัติการสร้างยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่เห็นใน YouTube เป็น จะสร้างเป็นรูป เนื้อผง เนื้อผงเนื้อว่านนะครับ เป็นรูปของ หลวงปู่ทวด เป็นคล้ายๆแบบ หลังเตารีดอะไรเงี้ย แต่นี่เป็นรูปหล่อ เขาเรียกรูปหล่อลอยองค์นะครับ ผมก็ไม่ทราบประวัติการสร้าง ของพระผงมงคลรุ่นรวยทรัพย์ สร้างปีอะไร แต่เห็น คนที่เขา เอาพระ รุ่นนี้มาจำหน่ายแล้วลง YouTube ไว้ ก็ไม่ได้แจ้งเหมือนกัน ผม <laughs> ผมก็ค้นดูใน ทั้ง Facebook แล้วก็ใน YouTube ก็ไม่มีใครแจ้งว่าพระรุ่นนี้สร้างเมื่อไหร่ สร้างปีอะไร เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูนะครับ ใครรู้ว่าคอมเมนต์ให้หน่อย แต่ เนื้อผง กลิ่นหอมมากครับ ผมดมดูแล้ว แล้วก็ เป็นรอยองค์ครับ ข้างในเดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่ให้ดูฝากล่อง อ่า เห็นยังครับ เป็นเนื้อ เนื้อว่าน กากยายักษ์นะครับ ผมก็ไม่รู้อ่ะ เห็นแต่ใน YouTube เขา โพสต์ขายกัน เป็นอะไรนะฮะ เป็นเนื้อหลังเตารีด แต่ผมเห็นนี่องค์นี้ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามีรุ่นนี้จริงหรือเปล่า แต่พอ ไปจับท่านมานะครับ ก็ไปจับพระในกองขึ้นมา แล้วก็มาเจอท่าน ก็รู้สึกศรัทธาและชอบขึ้นมา เป็นเนื้อผงลอยองค์ ก็เป็นเนื้อว่านนะครับ มีกลิ่นหอมผมดมดูแล้ว ก็ก็เลยไปค้นหาใน YouTube อ่า ก็มีรุ่นนี้เขาโฆษณาขาย ขายพระนะครับ ก็เป็นเนื้อผงรุ่นรวยทรัพย์ แต่เขาก็ไม่เคยบอกว่ารุ่นรวยทรัพย์นี้สร้าง จากที่ไหน สร้างปีพศอะไร สร้างจากเนื้ออะไร ผมก็ค้นหาใน Facebook ใน YouTube ก็ไม่มีข้อมูลเลย ก็ ก็เลยเอามาลง YouTube ดูว่ามีใครรู้จักบ้าง ใครเห็นก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ในคลิปข้างล่างเนี่ยว่าสร้างจากรุ่นไหนปีอะไร มีมีมีการสร้างยังไง มีหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่องค์นี้ไม่จำหน่ายนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกชอบเป็นส่วนตัว ชอบมากองค์นี้ อันนี้ก็เอามาให้ดูกัน ผมถ่ายตอนกลางคืนมันก็จะมืดหน่อย แต่ว่าใช้มือถือถ่าย มันโฟกัสมันไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับ ข้างหน้าเขียนว่าหลวงปู่ทวด หรือว่านขัดสมาธิข้างๆองค์จะเป็นอย่างนี้ เป็นเนื้อว่านครับ มีรอยแตกนิดหนึ่ง แต่ว่าก็องค์สวยครับ ชอบเลย ข้างหลังนี่น่าจะเขียน เขียนโค้ดอะไรมองไม่เห็น ผมไม่มีกล้องซะด้วย อืม โทรศัพท์มือถือก็ถ่ายไม่โฟกัสเลย พยายามส่องดูตั้งนาน เขามีโค้ดอะไรสักอย่าง ถ้าจะเป็นโค้ดอะไรสักอย่าง นี่ครับ เป็นเนื้อลอยองค์ ผมเห็นแล้วผมศรัทธาชอบมากเลย โหครับ เนื้อผง หู มีรอยแตกตรงนี้นิดหนึ่งเสียดาย อืม ขัดสมาธิอยู่ในกล่องนี้เลยครับ อยู่ในกล่อง กล่องก็สั่งสร้างอย่างนี้เลย ก็ไม่รู้ว่า <coughs> เป็น เป็นพระสร้างเมื่อไหร่ มีพุทธคุณด้านใน แต่ชื่อขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวด แล้วคงรุ่นรวยทรัพย์ เห็นเขาโฆษณาใน YouTube ที่หาดู เขาก็ลงเป็น อ่า เป็นเนื้อว่าน หลังเตารีดอะไรเงี้ยครับ ก็แต่นี้เป็นเนื้อลอยองค์ เนื้อว่านแต่ทำเป็นรูปลอยองค์ ก็มีลักษณะสวยงามดี ผมรู้สึกชอบ ข้างล่างฐาน โอ้มีรอยกดมือด้วยนะเนี่ย นี่เป็นรอยมือนะเนี่ย รอยมือคนปั๊มเนี่ยเนี่ยโอ้ โห ไม่ต้องถามนะครับว่าปล่อยหรือเปล่า <laughs> ผม ไม่ได้การันตีพระแต่ว่าหลวงปู่ ชอบหลวงปู่เจอหลวงปู่ทวด ชอบมาก เนี่ยใส่ใส่อย่างนี้เลย เขาทำกล่องมาอย่างนี้เลย มันต้องค่อยๆกด ค่อยๆกด เอาไว้ บนหิ้ง ค่อยๆกด เดี๋ยวพระหลุด โอเค เนื้อลอยองค์สวยมาก หลวงปู่ทวดรุ่นรวยทรัพย์ สร้างปีอะไรไม่ทราบนะครับ นี่ วัดช้างให้ ผงมงคลรุ่นรวยทรัพย์ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ลุงต่อพากิน food travel บ๊ายบาย สวยมาก นี่ดูดิ ดูเนื้อดิ เนื้อว่านน่ะ ขึ้นมาเลยอ่ะคราบ อืมแห้งสวยอ่ะ ไม่รู้แท้หรือเปล่า แต่ไม่ปล่อยนะองค์นี้ไม่ปล่อย